สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีกรกฎและลัคนากรกฎสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามไปกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัว สามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษ ลดให้2ต่อในปลายเดือน กันยายนเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 30 กันยายนวันที่ 30 กันยายนเป็นวันสุดท้ายครับ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษลดให้2ต่อเหลือเวลาอีกแค่ 5 วันนะครับโค้งสุดท้ายแล้วเนาะก็รีบ add ไลน์ ID มาถามค่าครูกันเลยครับก็จะราคาพิเศษลดให้2ต่อคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนตุลาคม 2568 ซึ่งเป็นเดือนที่ 10 ของปีแล้วมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 5 ดวงแต่มีการทรานสิตของดวงดาวทั้งหมด 6 ครั้งเยอะเกินไปขออนุญาตแบ่งเป็น2 EP นะครับ EP นี้เป็น EP แรกนะ3ดวงนี้ครับเดี๋ยวจะมี EP ที่ 2 ตามมา อีก3ดวงนะครับฝากติดตามด้วยเนาะ ขออภัยนะที่นี้ถ้าเปิดเสียงเบาเกินไปนะครับพอดีผมเพิ่งหายจากการป่วย เป็นไข้หวัดนะครับก็ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วก็เลยกลับมาทำพยากรณ์แล้วเนาะแต่ว่ามันยัง ไม่ดี 100% ยังไม่เต็มร้อยนะครับต้อง เสียงอาจจะไม่ดังพอต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ บอกไว้ก่อนว่าทำดีที่สุดแล้วนะครับผู้ที่เกิดราศีกรกฎดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนากรกฎทางซ้ายมือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีกรกฎตรงนี้มีดาวพฤหัสบดีกุมลัคกุมราศีเกิดแล้วนะในเดือนนี้นะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวจันทร์ดาวประจำตัวกันก่อนนะครับดาวจันทร์เนี่ย โหรนักพยากรณ์หมอดูเขาจะไม่ค่อยนิยมนำมาพยากรณ์เพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยโคจรไวเวอร์ไวเร็ว ไวมากๆเร็วเกินไปใช้เวลา2วันครึ่งย้ายราศี2วันครึ่งย้ายราศีไปเรื่อยๆนะครับมันดีมันก็เสียได้เสียมันก็ดีได้ปั๊บๆมันก็ดีมันก็เสียอยู่นั่นน่ะคนกรกฎก็เลยเป็นคนที่เซนซิทีฟง่ายนะครับจิตใจเนี่ยอ่อนไหวง่ายมากนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องมาระวังภาวะจิตใจและอารมณ์ของตัวเองให้มากนะครับเพราะว่าจิตใจมักจะส่งผลถึงอารมณ์ มันเป็นของคู่กันนะจิตใจกับอารมณ์เนี่ยนะครับแต่เป็นคนละตัวกันไม่ใช่ตัวเดียวกันจิตใจหมายถึงสิ่งที่เรา รู้สึกนะครับความจริงเนี่ย ความหมายถึงว่าบางทีเราไม่ได้แสดงออกมาแต่เรารู้สึกอันนี้คือภาวะจิตใจแต่อารมณ์เนี่ยเป็นลักษณะของการที่ตามติดมาจากคำว่าจิต จิตมันขุ่นข้องหมองใจเสร็จปุ๊บเนี่ยอารมณ์มันจะขุ่นเคืองเหมือนกันก็จะเป็นคนโกรธก็จะมีอารมณ์โกรธแล้วโกรธเนี่ยจากภาวะจิตใจที่ไม่ชอบก่อนถ้าเราไม่ชอบอะไรสิ่งใดปุ๊บสมมติเราเห็นคนที่ไม่ชอบขี้หน้าพอเราเห็นขี้หน้ามันปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่า หงุดหงิดอ่ะก็จะว่าหงุดหงิด อารมณ์เสียอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นแหละอารมณ์เนี่ยมันมักจะมาตามจิตดังนั้นเนี่ยเราต้องเปลี่ยนที่จิตแล้วเดี๋ยวอารมณ์มันจะเปลี่ยนเองนิสัยเราอ่ะอย่างผมเป็นคนขี้โกรธขี้โมโหง่ายนะครับก็จะเป็นคนที่แบบ จิตใจเราเนี่ยเป็นคนที่ อาจจะบอบช้ำง่ายอาจจะเป็นคนที่แบบโดนกระทบกระเทือนง่ายมันก็เลยทำให้เราเป็นคนที่โกรธง่ายพอมันสัมผัสปุ๊บมันก็เลยแล้วประกอบด้วยผมเป็นคนป่วยคือแต่ก่อนผมเป็นคนโกรธอะไรยากมากนะเป็นคนที่แบบ ไม่แทบไม่มีความรู้สึกอ่ะคือความรู้สึกเนี่ยน้อยมากคือหมายถึงว่า รักโลภโกรธหลงเนี่ยผมเป็นคนไม่มีเลยนะคำว่ารักโลภโกรธหลงตอนเด็กผมไม่มีคำว่ารักโลภโกรธหลงรักใครไม่เป็น รักเป็นแต่ตัวเองนะครับไม่ได้หมายถึงว่าเราเป็นคนไม่ดีนะแต่หมายถึงเรายังไม่รู้จักความรักเพราะเราเด็กอยู่นะครับเรายังไม่รู้จักความรักความรักหนุ่มสาวอะไรพวกนี้ไม่รู้จัก แล้วก็ คือไม่เคยมีแฟนตอนเด็กอ่ะนั่นแหละประมาณนั้นแล้วก็รักโลภคำว่าโลภไม่มีเพราะไม่เคยคิดอยากจะได้อะไรเพราะว่ามันมาอยู่สภาวะกลางๆซะส่วนใหญ่เพราะว่าพ่อแม่ก็ไม่สปอยแต่เด็กก็ไม่เคยที่จะได้ของเล่นไม่เคยได้อะไร ทุกอย่างได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงเนาะถ้าเราก็จะรู้สึกว่าถ้าเราไม่อยากได้เราก็จะไม่ซื้อไม่เก็บพอเราเก็บเราก็อยากได้แล้วก็ซื้ออ่ะก็คือก็อยู่ที่ตัวเองไงดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เราไม่โลภนะครับไม่รักไม่โลภไม่โกรธคำว่าโกรธเนี่ยโกรธคนยากมากมีคนแกล้งเยอะมากนะตอนเด็กเนี่ยแต่เป็นคนที่ไม่ค่อยโกรธใครเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบมีเรื่องไม่ชอบมีปัญหาคือผมเนี่ยกลัวมากเลยเรื่องพ่อแม่มาแบบมาห้องปกครองอ่ะคือผมจะไม่มีวันที่จะให้พ่อแม่เชิญมาห้องปกครองเด็ดขาดนะครับไม่เคยเลยตั้งแต่เรียนมาเพราะว่าเราเป็นคนกลัวความ รู้สึกของคือพ่อแม่เป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างมาที่โรงเรียน เวลาลืมอะไรเนี่ย โทรศัพท์ไปถามพ่อแม่ก็จะไม่มีเวลาว่างมาเอามาให้ดังนั้นเนี่ยพอเราลืมก็คือลืมโดนตีก็โดนตีก็คือพูดง่ายๆว่าก็ไม่ได้เราก็จะรู้สึกว่าเป็นคนเกรงใจไม่เกรงคือเกรงใจพ่อแม่เกรงใจทุกคนแล้วก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะ ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับเพราะว่าตัวเราเองต้องรับผิดชอบตัวเองถ้าลืมมันก็เป็นบทเรียนอะว่าเราจะต้องโดนตีโดนว่า ไม่มีงานส่งอะไรเงี้ยก็จะต้องรับผิดชอบไปว่าก็ตัวเองลืมเองอะไรทำนองเนี้ยครับก็จะเป็นคนที่แบบโดนฝึกตั้งแต่เด็กมาแบบเนี้ยว่าแบบต้อง เหมือนเป็นผู้ใหญ่อะครับแต่ตอนเป็นผู้ใหญ่แล้วเหมือนเด็กสลับกันประมาณนั้น คือความคิด เป็นผู้ใหญ่มากแต่ตัวเป็นเด็ก ก็คือเหมือนกับก็เหมือนคนปกติแหละเด็กๆทั่วไปนั่นแหละครับแต่มีความคิดเหมือนผู้ใหญ่ เหมือนผู้ใหญ่มากคือแบบ นึกย้อนไปแล้วยังแบบโอ้โหมันทนได้ไงอ่ะคือทนสารพัดทนนะครับเป็นคนที่ทนมากๆเลยดังนั้นรักโลภโกรธหลงไม่มีพวกนี้นะครับเป็นคนที่แบบเฉยกลางๆมากเลย แต่ว่าพอเรามาอยู่ในศาสตร์นี้แต่ตอนแรกเราจบก่อนเนาะพอจบเราก็ทำตามใจทุกอย่างเพราะว่า มันเคยอยู่ในกฎมันเบื่อแล้วอะแล้วก็ไม่อยากไปเป็น เขาเรียกว่าเป็นลูกน้องใครอะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราโดนกดดันมาเยอะตอนเรียนน่ะกดดันทุกสิ่งทุกอย่างเนาะไว้ผมก็ไม่ได้หมายถึงผมยาวไม่ได้ไว้ผมหรอกแต่ไว้ผมยาวมากกว่าคือขี้เกียจตัดอะเขาจะปาคือแบบมันต้องตัดประจำอะคือผู้ชายเนาะมันตัดนิดเดียวแบบโดนตีด้วยนะสมัยก่อนเนี่ยดังนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบพอโตมาไว้เลย คือไม่ได้หมายถึงว่าไม่ใช่ไม่ตัดแต่หมายถึงว่าไว้ทรงยาวนะครับก็คือเหมือนกับมันเก็บกดอะไว้ทรงยาวทำอะไรทำตามใจไม่อยู่ในกฎคืออยากตื่นสายตื่นอะไรเงี้ย คือทำงานอิสระอย่างเงี้ยก็เลยเป็นคนที่แบบอิสระมากเลยตอนเนี้ยรู้สึกอิสระมากแต่ว่ามันก็ยังมีข้อบังคับบางอย่างที่บางทีมันก็ไม่ได้ดั่งใจอยู่เนาะแต่ว่ามันก็อิสระมากกว่าเดิมอ่ะเพราะว่าเราถูกกดดันมาเยอะอะไรแบบนี้ครับเนี่ยก็เป็นลักษณะหนึ่งที่ เราจะต้องระมัดระวังภาวะ จิตใจและอารมณ์ของคนกรกฎนะครับมันก็ทำให้ปั่นป่วนแปรปรวนได้ง่ายนะครับตัวผมเองก็คล้ายๆกับคนกรกฎแต่ผมไม่มีดาวในราศีกรกฎเลยไม่มีสักดวงนะครับแต่ว่าในนวังมีดาวพฤหัสบดีมาอยู่ในตำแหน่งนี้แหละนะครับก็เป็นอุดเนาะเป็นอุดเป็นมหาอุดก็ถือว่าดีเพราะว่ามันหมายถึงการเรียนรู้การสื่อสารไม่การเรียนรู้การมีกฎระเบียบนะครับมีข้อบังคับถึงผมจะเป็นคนอิสระก็จริงแต่ผมก็อยู่ในกฎตลอดนะไม่ชอบแหกกฎไม่ชอบ คือเวลาอยู่ใน เวลาขับรถเวลาอะไรแบบนี้แบบเขาได้นั่งรถไปขับรถไปกับพี่เนี่ยก็จะอยู่ในตามกฎนะครับจะไม่นอกกฎนอกเกณฑ์อะไรเงี้ยเพราะ อย่างคนอื่นเขาจอด ซ้อนคันอย่างเงี้ยเรารู้สึกไม่ดีว่าทำไมต้องจอดซ้อนคันทั้งที่ข้างหน้าก็มีที่จอดแต่ก็ไม่จอดกันแต่ก็จอดซ้อนคันกันแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเห็นใครก็เราก็จะตำหนิไปหมดน่ะ ว่าเราอยู่ในกรอบไง เราอยู่ในกรอบเราก็เลยแบบ ตำหนิคนอื่นแต่ไม่ได้หมายถึงว่าไปว่าเขานะแต่หมายถึงตำหนิพูดคุยกันน่ะว่าเฮ้ยทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะเดี๋ยวรถวิ่งมาเร็วไม่เห็นแล้วก็ชนน่ะอะไรเงี้ย ก็คือแบบเราก็จะนี่แหละก็จะตำหนิคนอื่นไปเหมือนอย่างเงี้ยเพราะว่าเรามีกฎมีระเบียบเยอะนะครับแล้วจีในตำแหน่งเนี้ยมันก็มีกฎเกณฑ์เยอะเกินไปเยอะเกินครับบอกเลยว่าเยอะเกินอย่างผมตอนเนี้ยก็จะเป็นคนชอบพูดชอบบอกชอบสอนคนอื่นเขาเนี่ยนั่นแหละก็เพราะว่าเป็นดาวพฤหัสบดีนี่แหละที่เป็นอุดแบบเนี้ยมันก็หมายถึงครูอะครับพระฤหัสบดีเป็นอุดเนี่ยมันเหมือนครูเพราะว่าเป็นครูกันทั้งนั้นเลยนะดาวพฤหัสบดีเป็นอุดเนี่ยเป็นครูโหราศาสตร์เยอะแยะเลยครับ มักจะได้ดาวพฤหัสบดีเป็นอุดกันเนาะ ก็เพราะว่ามีกฎเกณฑ์มีกรอบมีระเบียบเยอะนะครับอ่ะจบแค่นี้ก่อนที่ดาวพฤหัสบดีมาจากเรือนอริกับเรือนสุภาซึ่งคนกรกฎเนี่ยได้ครึ่งเสียครึ่งเนาะ อริกรกฎเนี่ยมันก็จะซ้ำเติมความเป็นอริของดาวจันทร์ที่เป็นอริอยู่แล้วอริดาวจันทร์แล้วดาวพฤหัสบดีก็ยังมาเป็นอริอีกในปีนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องของภาวะอารมณ์ที่แปรปรวนได้ง่าย มันจะแพนิคง่ายมันจะวิตกกังวลเครียดง่ายนะครับวิธีการแก้ก็คือเดินทางไกลนะครับ เนี่ยสุภะเนี่ยแปลว่าการใช้ชีวิตมีความสุขยังต่างถิ่นแดนไกลถ้าเกี่ยวข้องกับอริเมื่อไหร่คือเดินทางไกลเลยแก้มันจะแก้เพราะว่าวุ่นวายกับการเดินทางนะครับมันจะตัวแก้คือการวุ่นวายกับการเดินทางเนาะทีนี้ดาว ดาวพฤษฎีเนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งเนี้ยนะครับก็เป็นอุดเป็นมหาอุดด้วยก็หมายถึงว่าเราจะเด่นจะดังนะครับมีความเด่นดัง ส่วนดาวศุกร์ดวงที่2ย้ายเข้าสู่ราศีกัน11ตุลาคม68ดาวศุกร์ย้ายจากสิงห์มากันเป็นตำแหน่งนิจอยู่ในเรือนสาชะที่หมายถึงการเดินทางเหมือนกันเนี่ยที่ผมบอกว่าถ้าต้องเดินทางเพราะว่าสาชะเนี่ยตกตำแหน่งการเดินทางสุภะเดินทางไกล ตนุก็คือตัวตนใช่ไหมอริ ปัญหามันเข้ามาถึงตัวถ้าเราอยู่เฉยๆอ่ะถ้าเราอยู่ปกติเนี่ยมันจะมีปัญหาแต่สุภะเนี่ยหมายถึงผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนสามารถช่วยเหลือเราได้ก็หมายความว่าคนกรกฎเนี่ยเป็นรหัสกรรมคือมักจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ ไม่กินเส้นกันแต่ก็ไม่ใช่ผู้ใหญ่ทุกคนหมายถึงว่าผู้ใหญ่อยู่ในสังคมที่รอบตัวเราเนี่ยครับมีทั้งคนดีคนไม่ดีมันก็ปะปนกันไปเลือกคบคนเอานะครับวิธีทางแก้คือเลือกคบคนเลือกคบคนดีผู้ใหญ่ก็จะช่วยเหลือสนับสนุนแก้ปัญหานั้นแต่ถ้าคบคนไม่ดีผู้ใหญ่เองก็จะสร้างปัญหานั้นให้กับตัวเรานะครับเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้เอาไว้ด้วยว่า ปัญหา มันคือเราเด่นเราดังไงมันก็เลยมักจะมีปัญหาตามมานะครับอันนี้มันเป็นผลประกอบให้เราเห็นเลยว่าเราเด่นเราดังไงมันเลยมีปัญหามันจับตา คือเราดึงดูดสายตาจากผู้ใหญ่แต่บางทีคนอื่นเขาอิจฉาเราว่าเราอ่ะ คือคนกรกฎมักจะเป็นคนที่โดนอิจฉาบ่อยนะครับโดนแบบ คนอื่นเขาอิจฉาก็ต้องระมัดระวังครับ ทีนี้พอมันมาตกสังคมเนาะดาวศุกร์เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องการเงินแต่มีปัญหาเรื่องความรักนะครับดาวศุกร์เป็นนิจเนี่ยแปลว่าดาวไกลโลกหมายความว่ามันอ่อนกำลังส่งมาถึงโลกเนี่ยไม่ค่อยได้ก็หมายถึงต่างถิ่นนั่นแหละก็หมายถึงการเดินทางนะครับสาชาเดินทางไปยังต่างถิ่นเดินมันเล็งไปที่ภพสุภาก็คือการใช้ชีวิตต่างถิ่นก็จะมีความสุข อยู่ต่างถิ่นมีความสุขนะอยู่ถิ่นเกิดไม่มีความสุขอยู่กับที่ไม่มีความสุขหรอกดังนั้นเนี่ยเดินทางต่างถิ่นนะครับจะเป็นตัวแก้ที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันทำให้เราเปิดหูเปิดตาวิธีการนี้ไปวัดก็ได้นะเพราะว่าดาว พุธ ดาวศุกร์ไปตกในเรือนพุธเนาะซึ่งอยู่ในเรือนสาชากับเรือนวินาศซึ่งมันเป็นเกษตรสองเจ้าเรือนมันก็จะถึงกันสาชะเนี่ยก็หมายถึงสังคมปีกวิเวกวินาศคือวิเวกก็คือการปีกวิเวกไปยัง อยู่ในวัดในวานะครับก็จะทำให้เราสงบขึ้นนะครับดาวศุกร์มันไม่มีความสุขอยู่ในเรือนกันเนี่ยมันเป็นนิจก็หมายความว่าเข้าที่ที่มันสงบแล้วเดี๋ยวมันจะมีสมาธิมันจะมีความสุขสงบเนี่ยขึ้นมามันรู้สึกเย็นสบายนะครับในวัดมันจะร่มรื่นเนาะก็จะเย็นสบาย ก็สามารถไปวัดได้ไปนั่งสมาธิได้จะแก้ปัญหาอริได้ครับ เนี่ยมันแก้ได้เนาะด้วยวิธีการไปปลีกวิเวกนะครับ เขาเรียกว่าแต่สุขสามเนี่ยเจริญรักเนี่ยมันหมายความว่า ปฐมเกณฑ์เนื้อหอมคนเยอะครับ โดดเด่นไม่พอเนื้อหอมอีกต่างหากคนก็จะกรูกันเข้ามาแต่เราต้องปลีกวิเวกเพราะดาวศุกร์เป็นนิจนะครับแล้วก็มาจากเรือนหมายถึงว่ามันเข้าเรือนตำแหน่งวินาศด้วยแฝงแสงไปถึงเรือนวินาศดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่า ต้องปลีกวิเวกนะครับอย่าพบ คนมากเจอคนมากก็ปัญหาเยอะมันก็จะกระทบกับจิตใจต่อเพราะเรามีความขุ่นข้องอยู่แล้วไงพอเวลาเราไปเจอคนที่ ลุมกันเข้ามานะครับวุ่นวายกับตัวเราวุ่นวายกับชีวิตเรามันก็จะทำให้เรายิ่งเครียดไปใหญ่เนาะถูกปะดังนั้นเนี่ยก็เดินทางต่างถิ่นด้วยวิธีการไปสงบไปวิปัสสนาไป กรรมฐานใดๆก็ได้นะครับ ก็ต่างถิ่นต่างที่จะทำให้เราเจริญหูเจริญตามากกว่าบางคนบอกว่าอยู่ในบ้านกักขังตัวเองอยู่ในบ้านได้ไหมหมายถึงทำสมาธิไหว้พระสวดมนต์อยู่บ้านได้ไหมได้แต่ไม่แนะนำคือต่างถิ่นเพราะมันจะแก้ดวงที่ถูกต้องกว่านะครับ มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามีความ สุขกายสบายใจมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันทำให้เราเปิดหูเปิดตาทำให้เรา คืออยู่ที่เดิมเนี่ยความเครียดเนี่ยมันจะลุมเรา ถึงเราจะรู้สึกสมาธินู่นนี่นั่นได้แต่มันยังมีความเครียดที่สะสมอยู่แต่ถ้าเราเดินทางต่างถิ่นเนี่ยมันจะทำให้เราเปิดหูเปิดตามันจะผ่อนคลายไปในตัวอัตโนมัติออโต้ครับ ดังนั้นเนี่ยให้เรารู้ไว้ว่าเราเดินทางต่างถิ่นมันแก้ได้ดีกว่านะครับ ไปที่น้ำตกก็ได้นะเพราะว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันสดชื่นมันปลีกวิเวกดีอาจจะมีคนบ้างไปเที่ยวแต่ว่าก็น้อยไม่ค่อยยุ่งกันเนาะต่างคนต่างเล่นต่างคนต่างอะไรอย่างเงี้ยไปน้ำตกไป ทะเลแต่ทะเลคนจะเยอะนะครับเพราะว่ามัน ฮิต แต่ว่าหน้าหนาวไม่แน่ใจว่าฝนจะตกภาคใต้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเป็น high season ของข้างบนแต่ว่าข้างล่างมันจะไม่ใช่ high season เนาะมันน่าจะกลับกันเพราะว่าเขาน่าจะ high season ตอนฤดูร้อนพวก summer เนาะภาคใต้น่าจะเป็น summer แต่ว่า ถ้าเป็นภาค ดูละฝนมันจะดันลงไปอยู่ข้างล่างกรุงเทพฝนจะตกในช่วงตุลาคมนะครับพฤศจิกาถึงจะหนาวนะครับแต่ คือเย็นๆนั่นแหละแต่ว่าภาคใต้เนี่ยฝนตกแทนจำได้ละแปลว่า low season ทางภาคใต้นะครับดังนั้นเนี่ยไม่น่าไปนะครับทะเล ฝนตกไม่สวยเนาะ ไปภาคเหนือหนาวไป วัดก็เยอะนะภาคเหนือภาคอีสานนะครับก็ไปกันเลยนะครับเพราะว่าปีที่แล้วหนาวมากปีนี้ก็หนาวปีนี้ก็จะหนาวเหมือนกันเพราะว่าลานิญาเข้านะครับปลายปีก็จะหนาวอีกแล้วนะครับก็หนาวมากเลย รู้ไหมว่าหนาวแค่ไหน บ้านผมเนี่ยต้องห่มผ้า3ผืนนะครับ ผืน2ผืนบางทีเย็นเอาไม่ค่อยอยู่ต้อง3ผืนนะครับผมหนาวที่สุดเนี่ยใช้ผ้า3ผืนหนาวตอนเด็กๆผมจำได้ว่าผมผ้า3ผืนถึงจะเอาอยู่นะครับแต่ถามว่า มัน ตามจริงมันต้อง4ผืนด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเราหาไม่ได้แล้วเพราะว่ามันก็ไม่ได้หนาวทุกปีนะครับบางปีมันก็ไม่หนาวเลยบางปีมันก็หนาวหนาวร้อนร้อนบางปีมันก็หนาวมาก ก็แล้วแต่เนาะมันแล้วแต่ปีปีที่แล้วเนี่ยน้ำค้างแข็ง บนยอดหญ้าเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะเหมยขาบหรือไม่ก็แม่คะนิงเนาะ30รอบ ปีที่แล้ว30รอบ ปกติอ่ะ4 5 6ไม่เกินเนี้ย นะครับแต่ละปีมันไม่ได้หนาวขนาดนั้นมันหนาวมากนะตั้งแต่ตอนอดีตนะครับอดีตหนาวมากแต่ว่าตั้งแต่โลกร้อนขึ้นมันก็เริ่มไม่ค่อยหนาวหนาวบ้างไม่หนาวบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าปีที่แล้วหนาวมากหนาวแบบหนาวสุดๆปีนี้ก็คิดว่าน่าจะหนาวอีกแล้วเพราะว่าปีหน้ามันจะเป็นเอลนิโญแล้วมันจะเข้าร้อนแล้วนะครับ มันสลับไปสลับมาเนาะมันก็เลยทำให้ปีนี้เลยนานมากไงเพราะว่าลานิญามาแล้วนะครับมันเป็นกลางพับปั๊บหนึ่งอะแล้วมันก็มาเป็น ลานิญาแล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นกลางแล้วก็จะเป็นเอลนิโญต่อนะครับมันก็จะ สลับไปสลับมาโอ้ถ้าเป็นเอลนิโญมานี่ผมเครียดหนักเลยนะเพราะว่าห้องผมไม่มีแอร์เนาะเพราะว่าผมไม่ เป็นภูมิแพ้ไม่ได้ติดแอร์ คือก็รู้สึกเสียใจอยู่นะที่ไม่ติดเนี่ยเพราะว่า ตอนนั้นเราอาจจะคิดน้อยไปหน่อยเนาะเพราะว่าโลกร้อนมาแล้วนะครับ ไม่ติดแอร์นี่ลำบากมากผมเลยเป็นไทรอยด์ไงเพราะว่า มันร้อนนอนไม่ค่อยหลับ โอเคต่อ ที่ดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายดวงที่3เข้าสู่ราศีตุล18 ตุลาคม68เป็นนิดเนาะในราศีตุลในเรือนพันธุจะมีการเซ็นสัญญานะครับในเรื่องของที่ดิน ก็แปลว่านิดเนี่ยก็แปลว่าห่างไกลก็ไม่ได้อยู่ บ้านนะครับก็เดินทางเนี่ยทุกอย่างมันตกการเดินทางหมดเลยมันจะแก้มันจะดีมันจะมีความสุข มันไปที่ที่ตัวเองชอบนะมันจะได้มีความสุขถ้าเราไปในที่ที่เที่ยวจริงแต่ไม่ได้ไปที่ตัวเองชอบพอไปตามคนอื่นมันก็จะไม่มีความสุขนะครับสุขก็จะแก้ไม่ได้ เนาะ อาริปัญหาก็ยังวาวุ่นใจอยู่ดีดังนั้นเนี่ยไปที่ตัวเองชอบแล้วจะมีความสุขนะครับก็ลองไปแก้ไขดูกันนะครับเดินทางเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามไปกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ